เราจะพาทุกคนมาทานกาแฟกันที่ Sol Bar นะทุกคน นี่ ร้านกาแฟจะอยู่ชั้นสอง นี่ วันนี้มาวันอาทิตย์นะ ตัวพักเขาปิด นี่ ดูสิ เราจะพาทุกคนขึ้นไปที่ชั้นสองกันจ้าทุกคน ชั้นสองเป็นร้านกาแฟนะ ดูจากการแต่งตัวของเราซะก่อน ก็คือ เป็นด้อมส้มก็ต้องสีแต่งสีส้มนะคะทุกคน ถึงแล้ว ว้าว ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคน คนเต็มเลยค่ะ ถึงคิวแล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรทานบ้าง นี่ นี่มีกาแฟส้ม มี หลายอย่าง เอากาแฟส้มที่หนึ่งครับ นี่ได้แล้วทุกคน คิวที่ร้อยแปดสิบ มีขนมมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ดึกๆน่าจะขายแอลกอฮอล์ด้วย โอ้ นี่คือที่นั่ง เราจะพาเดินไปดูมุมต่างๆของร้านกันดีกว่า นี่มีอารมณ์แบบคราฟต์เบียร์ด้วยนะทุกคน สวยงาม มีเยอะแยะไปหมดเลย ต่อไปเราจะพาไปดู merchandise กันนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นซองกันน้ำ น่ารัก อืมน่ารัก นี่เป็นผ้าพันคอ ผ้าพันคอผืนเท่าไหร่อะคะ
สองร้อยบาทค่ะจากห้าร้อยบาท ลองจับดูได้นะคะ เปิดสะพายดู
อ๋อ นี่เป็นบัฟเหรอ เป็นบัฟสีขาว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผ้าพันคอสวยอยู่นะเนี่ย เอาผ้าพันคอดีกว่า
เก็บหมดแล้วหมดเลยไม่มีใครเห็น
อ่า ได้อยู่นะทุกคน อืม มีที่บังแดดในรถด้วย อืม มีหมวกด้วย มีหมวกด้วย